วันนี้สามีบอกว่าจะทำพะโล้ให้กินค่ะ แต่ยังกินไม่ได้วันนี้นะคะ ต้องรอกินพรุ่งนี้ค่ะ สามีบอกว่าต้องเอาไข่แล้วก็หมูไปตุ๋นก่อน
ไข่ก่อนนะ
ก็เอาไข่ไปขัดไปล้างอย่างนี้เลย
ไข่
แล้วก็เอาไปต้มส่วนแว่นนะคะ
วิธีต้มต้มไข่ให้สวย
อยากกินน้ำพริกแว่นก็เลยจะมาตำน้ำพริกซื้อพริกมาเยอะเลย แล้วก็จะมาล้างหมูให้คุณสามีก่อน เป็นหมูสามชั้นอ่ะแช่น้ำเกลือไว้ก่อน จากนั้นก็มาล้างพริก มีพริกหลายอย่างเลยค่ะ มีพริกหยวก พริกชี้ฟ้า พริกเหลือง พริกแดง พริกหนุ่ม
แต่วันนี้แว่นไม่ได้มาย่างนะคะขี้เกียจก็เลยจะเอาไปอบเพื่อความสะดวกสบาย
ก็แค่เอาใส่หม้อแล้วก็เปิดไฟเดี๋ยวไปล้างหมูให้คุณสามีก่อนนะคะ
อ่ะเดี๋ยว
จากนั้นก็ไปหั่นเป็นสามท่อนค่ะ ได้มาแล้วก็นำไปต้มเลย น้ำก็กำลังเดือดพอดีเลย เดือดน้อยๆ เดือดร้อนๆนั่นแหละอ่ะอ่ะตอนนี้พริกของเราก็ได้ที่แล้วแล้วเราก็จะอบหม้อต่อไปนะคะ
เทียมแล้วก็รากผักชี
อ่ะ
แฟนบอกว่าใส่สามเกลอด้วยนะคะ ก็มีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทย
อันนี้เรียกว่าสามเกลอไหมอย่างเงี้ย
แล้วก็นำไปตำให้มันละเอียดเลยจ้า ส่วนแว่นก็มานั่งลอกพริกค่ะ เพราะว่าแบบข้างนอกมันมันจะมีเป็นเปลือกที่เป็นความเหนียวเหนียวอยู่
สวย
กลัวแสบมือนะคะก็เลยใส่ถุงมือไว้เพราะว่าต้องลอก
ลอกพริกก็ต้องใส่ถุงมือด้วยค่ะเนื่องจากกลัวแสบมือเพราะว่าต้องทำเยอะเลยคืนนี้อ่ะพอหมูมันได้ที่แล้วก็นำออกมาหั่นนะคะ
นี่นะอันนี้ปึ๊บ
แล้วก็นำสามเกลอที่ตำแล้วนั้นไปผัดกับน้ำมันเล็กน้อย
ใส่หมูสามชั้นหั่นแล้วใส่ลงไป
แล้วก็ใส่หมูลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ผัดผัดผัด
เดี๋ยวเราจะผัดให้มัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ แล้วก็ให้มีน้ำมันออกมาเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวจะไปตุ๋นอีกทีหนึ่งนะครับ มาตอนนี้เรามีของครบแล้วนะ
หอม
หมูที่เราผัดหอมเลยแล้วก็ไข่ แล้วก็เต้าหู้แล้วกระเทียมนะเดี๋ยวใส่ทุกอย่างเข้าไปในหม้อนี้แล้วก็จะใส่ ผงพะโล้แล้วไปตุ๋นเอาลองดูก่อนเริ่มจากไข่ไปก่อนอย่างแรกแล้วก็อันนี้เต้าหู้
เต้าหู้ กระเทียม
ตอนสุดท้ายหมูสามชั้น
สามชั้น
ยังไม่ค่อยเก่งอะนะเลยซ้ำชั้นสามีสาวแว่นใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ใส่ซีอิ๊วดำขายไม่ได้มันจะได้ดำน้ำตาลเท่านี้นะภรรยาไม่ชอบกินหวานลองดูก่อนว่ามันดำยังนะ ก็ดำแล้วนะนี่ดำแล้วนะ โอเคไปต้มเลย เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะไปตุ๋นนะ เราลืมใส่ผงพะโล้ เดี๋ยวเราใส่สักช้อนหนึ่งก่อนนะ ดูสิทุกคนนางมีความพยายามมาก เอาเม็ดพริกออกให้ด้วยนะ
อืมอันนี้ไม่เอาออก
เอาไม่เอาออกเหรอ
ที่เอาออกคือของพี่โน่รู้อันนี้ไม่เอาออกแล้ว
อืมโอเคโอเค
เขาจะกินแบบเผ็ด
โอเค อันนี้พอเราต้มเสร็จแล้วเราก็มาไว้ในหม้อนี้เลยนะ เป็นหม้อตุ๋นสุญญากาศ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา เรียบร้อย พรุ่งนี้รอกิน เสร็จยังครับ
ยังเลยค่ะยังเหลืออีก หม้อหนึ่งที่
เดี๋ยวไปช่วยนะครับ
ที่ของพี่อ่ะใช่แต่ตอนนี้มันสุกแล้วแหละ นี่นะคะอันนี้ก็ใส่เกลือชูรสแล้วก็น้ำปลาสามอย่างนะคะแล้วก็มีต้นหอมแล้วก็พริกเนาะเดี๋ยวเราจะตำผสมกันไปเลยให้ละเอียดเลย อืม ตำไปเลย ตอนนี้สามีก็ทำหมูตุ๋นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เก็บจานล้างจานให้เนาะทำอันนี้เสร็จก็น่าจะ ได้ไปอาบน้ำนอนพอดี ร้อนมาก ถ้าใส่ตอนปลาร้าไปด้วยเนี่ยน่าจะแหลมเลยนะ
เหรอเอามาใส่สิ
ไม่ใส่ดีกว่าคนอื่นไม่กินเดี๋ยวแว่นไม่อยากแย่ตอนนี้ก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แซ่บมากค่ะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะคะแซ่บมาก แว่นจะใส่ขวดนี้เนาะไว้กินมีอยู่สามขวด เก็บไว้ได้หลายวันนะคะ นี่ นี่ค่ะได้สามกล่องจุๆแบบนี้เลยแล้วก็นี่ ใส่ถ้วยไว้ด้วยนะนี่ ลึกนะ แล้วก็ปิดฝาไว้ เรียบร้อยเอาไว้แช่ตู้เย็นแล้วก็เดี๋ยวเอาไปกินกับพี่สาวกระปุกหนึ่งพอนะ
ล้างเม็ดออกครับ
มีความแบบว่ากลัวเผ็ดนะแล้วก็เอาพริกที่แกะเม็ดออกแล้วแล้วก็นำมาล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะทุกคน
นี่ไงเหลือแต่ความอร่อย
นี่ก็มีความพยายาม
มาครับ เดี๋ยวตำเอง
อันนี้คือใส่ ใส่แค่น้ำปลานะคะลงไปแล้วก็
ใส่ยัง
ต้นหอมผักชีแล้วก็พริกใส่ลงไปแล้ว
ใส่ยัง
ทำให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ
เสร็จแล้ว
ใส่กล่องไว้เลยค่ะ อือหือสีแบบ ขนาดนี้ก็ยังเผ็ดอยู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวครั้งหน้าต้องใส่มะเขือเยอะๆนะคะ
ได้ครับ
โอเคทุกคนคืนนี้ก็จบด้วยพริกนะคะคืนนี้ก็ทำอาหารจนถึงสามทุ่มเลยแหละเดี๋ยวจะไป อาบน้ำนอนแหละ กว่าจะได้นอนก็สี่ทุ่ม